สวัสดีครับ พบกับ MI Sport ครับกีฬาไทยก็ต้องดูกีฬานอกก็ต้องเอาครับ วันนี้ผมยังมีประเด็นแล้วก็สถิติในวงการกีฬามาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของซน ฮึงมินครับกองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่เพิ่งยิงประตูพาทีมเอาชนะแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้1-0ครับอย่างแรกที่ผมต้องชื่นชมเลยคือผู้เล่นสเปอร์ครับเมื่อคืนนี้ภายใต้การคุมทีมของนูโน เอสโปซิโตซานโตนะครับกุนซือคนใหม่ โดยก่อนเกมทัศนะของสื่อหลายสำนักก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าสเปอร์เป็นรองครับแต่พวกเขาเล่นด้วยใจเล่นด้วยระบบ แล้วก็มีความกระตือรือร้นในการเล่นมากกว่าแมนซิตี้ซะอีกครับแม้ว่าส่วนใหญ่พวกเขาจะต้องเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วก็อาศัยลูกโต้กลับแต่ก็อย่างที่ทราบกันครับประตูโทนลูกเดียวในเกมนี้เกิดขึ้นจากความยอดเยี่ยมของซน ฮึงมินครับคือลูกยิงลูกนี้ต้องบอกว่าโคตรคมนะครับจับขวาล็อกเข้ามายิงซ้าย ความคมแบบนี้ของซน ฮึงมินมันต่อเนื่องมาจากฤดูกาลที่แล้วครับประตูนี้ของซอนผมขยายความให้อีกนิดนึงแล้วกันว่าทำให้กองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้วัย 29 ปีคนนี้ครับกลายเป็นนักเตะอันดับ 2 ที่ยิงประตูแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวเดล่าคนนี้นะครับโดยซนเนี่ยยิงไปแล้ว 7 ประตูตามหลังเจมี่วาร์ดี้ครับยอดกองหน้าจากเลสเตอร์ที่ยิงแมนซิตี้เยอะที่สุดนะครับยิงไปถึง 9 ประตูครับส่วนอันดับที่ 3 เป็นโมซาร่าครับจากลิเวอร์พูลเขาคนนี้ก็ยิงแมนซิตี้ไป 6 ประตูครับในขณะที่ทีมพรีเมียร์ลีกที่โดนซน ฮึงมินยิงประตูเยอะที่สุดนั่นก็คือทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันครับซน ฮึงมินยิงเซาท์แฮมป์ตันไปแล้ว 11 ประตูด้วยกันนะครับตั้งแต่ย้ายมาสู่ศึกพรีเมียร์ลีกนอกจากนั้นยังไม่พอครับสถิติความยอดเยี่ยมของซน ฮึงมินโคตรเยอะเลยทีเดียวอะ7 เกมหลังสุดที่แฮร์รี่เคนไม่ได้ลงสนามให้กับสเปอร์ครับแน่นอนว่าทุกคนต้องชูซน ฮึงมินเป็นตัวหลักอยู่แล้วในการพังประตูในความหวังสูงสุดและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเมื่อซน ฮึงมินยิงได้ถึง 6 ประตูใน 7 เกมหลังสุดที่แฮร์รี่เคนลงสนามไม่ได้กับสเปอร์โอ้โหต้องบอกว่าเมื่อไม่มีเคนแฟนๆยิดอาร์มี่แฟนๆสเปอร์ยังอุ่นใจได้นะครับที่ทีมยังมีซน ฮึงมินอยู่ในทีมครับแม้ว่าแฮร์รี่เคนจะเป็นดาวซัลโวของศึกพรีเมียร์ลีกครับเขาไม่อยู่ก็ยังมีตัวทดแทนกองหน้าทดแทนอย่างซน ฮึงมินคอยประคับประคองคอยช่วยเหลือทีมอยู่ตลอดเวลาครับสถิติดังจากเว็บไซต์ Sky Sport ครับบ่งบอกความยอดเยี่ยมของซน ฮึงมินครับที่มีพัฒนาการค่อยๆโชว์ความสุดยอดออกมาเรื่อยๆนะครับดูจากสถิติครับฤดูกาล 2016-2017 ลงไป 34 นัดยิงไป 14 ประตูแล้วก็แอสซิสต์ไป 8 นะครับจากนั้นจำนวนประตูอาจจะลดลงนะครับ 12 12 แล้วก็เป็น 11 ฤดูกาล 2019-2020 นะครับแต่ดูจำนวนแอสซิสต์ครับแอสซิสต์ในฤดูกาลนั้นน่ะ10 ครั้งส่วนฤดูกาลล่าสุดครับลงไป 37 นัดยิงไป 17 ประตูแล้วก็แอสซิสต์ไป 10 ครั้งต้องบอกว่าซน ฮึงมินยิงก็ได้จ่ายก็ดีถือว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากที่สุดคนหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกไปแล้วและเขาเป็นนักเตะเอเชียคนแรกนะครับในพรีเมียร์ลีกที่ยิงเกิน 50 ประตูความยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยต้องบอกว่ามาจากการฝึกซ้อมอย่างหนักตั้งแต่เด็กโดยกองหน้าวัย 29 ปีครับเคยบอกว่าพ่อของเขานี่แหละครับเป็นคนเคี่ยวเข็นให้ตัวเขามีความยอดเยี่ยมในทักษะด้านฟุตบอลจนถึงวันนี้ตอนฮึงมินบอกว่าพ่อเนี่ยเคยบังคับให้เขาเดาะบอลวันละ 4 ชั่วโมงครับเดาะแบบนี้ห้ามตกพื้นด้วยเขาก็แน่นอนแหละครับเป็นเด็กเดาะจนรู้สึกเบื่อหน่ายจนรู้สึกเหนื่อยนะครับแล้วก็ต้องเดาะไม่ให้ตกพื้นแบบนี้โอ้โห4 ชั่วโมงคิดดูแล้วกันว่ามันจะทำให้เราตาลายมันจะทำให้เรามองพื้นแบบ เดาะไปเนี่ยตาลายมองพื้นไม่ออกแล้วว่าอันไหนพื้นอันไหนเท้าอยู่อย่างนั้นครับ4ชั่วโมงแต่4ชั่วโมงนั้นครับให้อะไรกับซนฮึงมินเป็นอย่างมากเพราะว่านั่นทำให้เขาถนัดทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาเราจึงไม่แปลกใจครับที่เห็นกองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้คนนี้ยิงได้ทั้งซ้ายยิงได้ทั้งขวาเรียกว่าครบเครื่องจริงๆนั่นก็เพราะพื้นฐานครับทุกอย่างที่พ่อเขาเข้มงวดตั้งแต่ยังเด็กๆและไหนจะเรื่องนอกสนามครับที่พ่อแม่ของบ้านซนฮึงมินเนี่ยไม่อยากให้ลูกชายคนนี้มีแฟนเพราะอยากให้ลูกโฟกัสกับการทำงานนั่นคือการเล่นฟุตบอลก่อนโฟกัสกับผลงานในสนามเป็นอันดับหนึ่งครับวัฒนธรรมการเลี้ยงลูกแบบนี้บางคนอาจจะมองว่าเข้มงวดไปหน่อยหรือเปล่าเอ้ยแต่ว่ามันก็ได้นะทำให้ลูกประสบความสำเร็จก็คงจะเป็นข้อถกเถียงกันครับว่าถูกหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ครอบครัวครับแต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเพราะความเข้มงวดแบบนี้นะครับทำให้ซนฮึงมินกลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในทวีปเอเชียในยุคนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับว่าซนฮึงมินตอนนี้ดีที่สุดในเอเชียแล้วหรือยังและข่าวดีของแฟนยิดอาร์มี่ครับแฟนบอลสเปอร์ก็คือซนฮึงมินครับกองหน้าขวัญใจคนนี้ครับต่อสัญญากับสเปอร์ไปแล้วครับจนถึงปี 2015 นั่นจะทำให้เขาอยู่รับใช้สโมสรนี้นานถึง 10 ปีเต็มฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะถ้าหลายคนยังจำกันได้โจเซ่ มูรินโญ่ออกไปแล้วก็นูโน่ เอสโปซิโต ซานโตเข้ามาทำทีมแทนหลายคนก็จะกังวลว่าเปลี่ยนทีมแบบนี้เปลี่ยนผู้จัดการทีมแบบนี้นักเตะตัวหลักจะยังอยู่ไหมโชคดีจริงๆครับที่ซนฮึงมินยังรู้สึกมีความสุขกับสเปอร์ยังรู้สึกมีความสุขกับลอนดอนอยากจะหาความท้าทายกับทีมต่อไปทำให้เขาขยายสัญญาออกไปจนถึงปี 2025 นะครับกระแสข่าวการย้ายทีมของแฮร์รี่เคนเนี่ยยังคงมีอยู่แน่นอนแหละครับเพราะว่าตลาดนักเตะซื้อขายยังไม่ปิดตัวลงครับสิ้นเดือนนี้นะวันที่31 สิงหาคมจะปิดตัวลงเคนอาจจะย้ายหรือไม่ย้ายหรืออาจจะย้ายในฤดูกาลหน้าครับแต่ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่จะทำให้แฟนสเปอร์อุ่นใจนั่นก็คือหากไร้เคนไปแล้วซนฮึงมินนี่แหละครับจะก้าวขึ้นมาเป็นขวัญใจเบอร์หนึ่งแฟนสเปอร์ต่อไปอย่างไร้ข้อกังขาครับและยิ่งจบเกมที่สเปอร์เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้1-0ครับแฟนบอลบางท่านแฟนบอลบางคนตั้งคำถามนะครับว่าถ้าแจ็คกรีลิชค่าตัว100ล้านปอนด์แล้วเนี่ยซนฮึงมินฟอร์มแบบนี้เขาควรจะมีค่าตัวเท่าไหร่ถือเป็นคำถามน่าสนใจทีเดียวนะครับแฟนบอลแล้วก็เพื่อนๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรคิดเห็นเหมือนกันไหมค่าตัวของซนฮึงมินเนี่ยเท่าไหร่กันแน่คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ MI Sport ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ